ครั้งที่ 332
พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระนายคามณี เราห้ามท่านไม่ได้แล้วว่า อย่าเลยนายคามณี ขอพักข้อนี้เสียเถิดท่านอย่าถามข้อนี้กับเราเลย แต่เราจักพยากรณ์ให้ท่าน ดูกระนายคามณี เมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปราศจากราคะ อันกิเลสเครื่องผูกคือราคะผูกไว้ นักเต้นรำรวบรวมเข้าไว้ซึ่งธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลางสถานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปราศจากโทสะ อันกิเลสเครื่องผูกคือโทสะผูกไว้ นักเต้นรำรวบรวมเข้าไว้ซึ่งธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งโทสะ ในท่ามกลางสถานเต้นรำ ในท่ามกลางสถานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนสัตว์ทั้งหลายยังไม่ปราศจากโมหะอันกิเลสเครื่องผูกคือโมหะผูกไว้ นักเต้นรำย่อมรวบรวมเข้าไว้ซึ่งธรรมะอันเป็นที่ตั้งแห่งโมหะ ในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลางสถานมหรสพแก่สัตว์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น นักเต้นรำนั้น ตนเองก็มัวเมาประมาทตั้งอยู่ในความประมาท เมื่อแตกกายตายไปย่อมบังเกิดในนรกชื่อปหาสะ อันหนึ่งถ้าเขามีความเห็นอย่างนี้ว่า นักเต้นรำคนใดทำให้คนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างคำเท็จบ้างในท่ามกลางสถานเต้นรำ ในท่ามกลางสถานมหรสพ ผู้นั้นเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชื่อปหาสะ ความเห็นของเขานั้นเป็นความเห็นผิด ดูกระนายคามณี ก็เราย่อมกล่าวคติสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน อย่างใดอย่างหนึ่ง ของบุคคลผู้มีความเห็นผิด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พ่อบ้านนักเต้นรำนามว่าตาลบุตร ร้องไห้สะอื้นน้ำตาไหล พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระนายคามณี เราได้ห้ามท่านแล้วมิใช่หรือว่า อย่าเลยนายคามณี ขอพักข้อนี้เสียเถิดอย่าถามข้อนี้กับเราเลย นายคามณีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ได้ร้องไห้ถึงข้อที่พระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้กับข้าพระองค์หรอก แต่ว่า ข้าพระองค์ถูกนักเต้นรำผู้เป็นอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆล่อลวงให้หลงสิ้นกาลนานว่า นักเต้นรำคนใดทำให้คนหัวเราะรื่นเริงด้วยคำจริงบ้างคำเท็จบ้าง ในท่ามกลางสถานเต้นรำในท่ามกลางสถานมหรสพ ผู้นั้นเมื่อแตกกายตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาชื่อปหาสะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระธรรมเทศนาของพระองค์แจ่มแจ้งยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคทรงประกาศธรรมะโดยอเนกปริยาย ดุจหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดด้วยหวังว่าคนมีจักษุจักเห็นรูปฉะนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคกับทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาค นายนาตคามณี นามว่าตาลบุตรได้บรรพชาได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้ว ท่านพระตาลบุตรอุปสมบทไม่นาน หลีกออกจากหมู่อยู่ผู้เดียว ไม่ประมาท มีความเพียร มีใจแน่วแน่ ข้อความละต่อไป ก็แลท่านพระตาลบุตรเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย อกุศลต้องเป็นอกุศลนะคะ ต้องรู้ตามความเป็นจริง แต่ว่าแล้วแต่การสะสมมาของแต่ละบุคคล ที่จะห้ามบุคคลหนึ่งบุคคลใดไม่ให้กระทำอย่างนี้ก็ห้ามไม่ได้ ใช่ไหมคะ ใครจะเป็นนักฟ้อนรำนักเต้นรำหรือใครจะมีอาชีพต่างๆ ก็แล้วแต่การสะสมของบุคคลนั้น ที่แต่ก่อนเคยคิดว่าเป็นเราที่เลือกที่จะมีอาชีพอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ความจริงแล้วเป็นเรื่องการสะสมของจิตที่จะทำให้มนสิการะน้อมไปที่จะมีอาชีพอย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นเพราะการที่ได้สะสมมา แต่ว่าตราบใดที่ยังไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้า กิเลสก็ยังมีนะคะ และก็อกุศลกรรมบทก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นไปตามกำลังของอกุศลธรรมนั้นๆ แล้วแต่ว่าจะเป็นอกุศลธรรมที่แรงกล้าในขณะใดถึงกับจะทำให้กระทำอกุศลกรรมหรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การเป็นผู้ที่รู้สภาพธรรมะตรงตามความเป็นจริง รู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายที่เกิดปรากฏนั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล แล้วก็เจริญอบรม ระลึกรู้สภาพนามธรรมและรูปธรรม ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจตามปกติตามความเป็นจริง ไม่ว่าจะอยู่ณสถานที่ใดในขณะใด และเมื่อปัญญาสมบูรณ์ขึ้นแทงตลอดในสภาพธรรมะรู้ชัดในสภาพธรรมะตามความเป็นจริง ปัญญานั่นเองค่ะก็จะดับกิเลสที่จะเป็นเหตุให้กระทำอกุศลกรรม ที่จะให้ไปสู่ในอบายภูมิได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านผู้หนึ่งผู้ใดนะคะจะมีอาชีพใดในขณะนี้ ท่านก็ควรเป็นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานระลึกรู้สภาพของนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดปรากฏ ตามปกติตามความเป็นจริง สำหรับเรื่องของจิตใจเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ละเอียดมาก ถ้าปัญญาไม่รู้สภาพธรรมะที่ปรากฏตามความเป็นจริง เป็นปกติประจำวัน ก็ไม่สามารถที่จะดับละกิเลสได้เลย เพราะเหตุว่า กิเลสก็อยู่ที่จิต และก็ถ้าท่านผู้ฟังเป็นผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานและศึกษาธรรมะ จะเห็นว่าธรรมะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงนั้น เกื้อกูลโดยละเอียดยิ่งขึ้น ในคราวก่อนนะคะก็ได้พูดถึง เรื่องของ อกุศลธรรมและกุศลธรรม ข้อความในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตทุติยวรรคที่2ข้อ198ถึงข้อ202มีข้อความเรื่องของอกุศลธรรมคือ ฆ่าสัตว์ด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในการฆ่าสัตว์หนึ่งพอใจในการฆ่าสัตว์หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการฆ่าสัตว์หนึ่ง ถ้าสติเกิดขึ้นระลึกรู้สภาพธรรมะของจิตในขณะนั้นตามความเป็นจริง รู้ว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นอกุศลจิตที่เมื่อมีเหตุปัจจัยคืออกุศลธรรมยังมีอยู่ ก็เป็นปัจจัยให้สภาพของจิตอย่างนั้นเกิดขึ้น ก็จะทำให้ผู้ที่มีปกติเจริญสติปัฏฐานนั้นรู้จักสภาพธรรมะที่เกิดกับตน แล้วก็สามารถที่จะรู้ความละเอียดของอกุศลธรรมแล้วก็ละอกุศลธรรมที่ละเอียดได้ แม้ในเรื่องของการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ด้วยตนเองหนึ่ง หรือว่าชักชวนผู้อื่นในการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หนึ่ง พอใจในการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หนึ่ง กล่าวสรรเสริญการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หนึ่ง ตลอดไปจนถึงการประพฤติผิดในกามด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนบุคคลอื่นในการประพฤติผิดในกามหนึ่ง พอใจในการประพฤติผิดในกามหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการประพฤติผิดในกามหนึ่ง สำหรับเรื่องของ การพูดเท็จ ก็มีความละเอียดที่ว่า ขณะที่เป็นอกุศลจิตนั้น ถ้าเป็นอกุศลจิตที่มีกำลังก็ทำให้พูดมุสา ซึ่ง การมุสาก็คือ วัตถุที่ไม่จริงคือไม่แท้ชื่อว่ามุสา การทำบุคคลอื่นให้เข้าใจวัตถุที่ไม่จริงนั้นโดยความเป็นของจริงโดยความเป็นของแท้ชื่อว่าวาทะ นี่เป็นความหมายของมุสาวาทะหรือมุสาวาท เพราะฉะนั้นถ้า รู้ว่าสิ่งใดที่ไม่จริงแต่ถ้าอกุศลจิตมีกำลังก็ทำให้ พูดเท็จด้วยตนเองหนึ่ง หรือว่าชักชวนบุคคลอื่นในการพูดเท็จหนึ่ง พอใจในการพูดเท็จหนึ่ง กล่าวสรรเสริญการพูดเท็จหนึ่ง ซึ่งถ้าท่านศึกษาธรรมะโดยละเอียดนะคะท่านก็จะทราบว่าสิ่งใดที่ผิดจากความจริงแล้วท่านกล่าวสิ่งนั้นเป็นการพูดเท็จ ซึ่งท่านผู้ฟังก็จะต้องพิจารณา อกุศลธรรมโดยละเอียดในเรื่องของการพูดเท็จคือพูดสิ่งที่ไม่จริง นอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องของการพูดส่อเสียด เรื่องของการพูดคำหยาบเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อ เรื่องของการอยากได้ของผู้อื่น เรื่องของการมีจิตปองร้ายผู้อื่นโดยละเอียดคือ ด้วยตนเองหนึ่งหรือว่าชักชวนผู้อื่นหนึ่งหรือว่าพอใจในอกุศลธรรมนั้นๆหนึ่ง หรือแม้แต่กล่าวสรรเสริญอกุศลธรรมนั้นๆหนึ่ง สำหรับเรื่องของความเห็นผิดก็ละเอียดนะคะคือ ย่อมเป็นผู้ที่ มีความเห็นผิดด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในความเห็นผิดหนึ่ง พอใจในความเห็นผิดหนึ่ง กล่าวสรรเสริญความเห็นผิดหนึ่ง สำหรับเรื่องของกุศลธรรมก็เป็นธรรมะฝ่ายตรงกันข้ามนะคะ มีความเห็นชอบด้วยตนเองหนึ่ง ชักชวนผู้อื่นในความเห็นชอบหนึ่ง พอใจในความเห็นชอบหนึ่ง กล่าวสรรเสริญความเห็นชอบหนึ่ง เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยค่ะเป็นเรื่องละเอียดจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่สติจะต้องระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมจนทั่ว แม้แต่ขณะที่ท่านชักชวนผู้อื่นในความเห็นชอบ กำลังชักชวนบุคคลอื่นให้เห็นถูกให้ปฏิบัติถูกให้เห็นชอบ ในขณะนั้นถ้าสติไม่ระลึกรู้ว่าเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมขณะนั้นก็เป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ต้องเป็นปัญญาที่อบรมเจริญระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมเป็นปกติ จนกระทั่ง สติมีกำลัง ซึ่งถ้าท่านศึกษาในพระไตรปิฎก หรือว่าได้ยินได้ฟังมา ในเรื่องของสติที่เป็นพละหรือว่าสติที่มีกำลัง ในสังยุตตนิกาย อินทริยสังยุตวิภังคสูตรที่1ซึ่งข้อความในสารัตถปกาสินีอรรถกถา มีคำอธิบายว่า ก็เพราะเหตุไรท่านจึงเอาปัญญามากล่าวไว้ในการจำแนกสติ แก้ว่าคืออธิบายว่า เพื่อแสดงถึงความที่ปัญญาเป็นกำลังของสติ ไม่ใช่ว่าเจริญอบรมไปแล้วก็ไม่รู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ จะกล่าวว่าสติมีกำลังเป็นพละได้ไหมคะ โดยที่ไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เพราะฉะนั้นที่จะแสดงว่าสติเป็นพละ มีความมั่นคงเป็นกำลัง ก็ต้องอาศัย ปัญญาที่เกิดร่วมกับสตินั้นจำแนกว่าสตินั้นเป็นสติที่มีกำลัง ข้อความต่อไปมีว่า ก็สติที่มีกำลังนั้นสัมปยุตคือเกิดพร้อมด้วยปัญญา ไม่ใช่ปราศจากปัญญา ในพระสูตรนี้ ศรัทธาสติและปัญญินทรีย์เป็นส่วนเบื้องต้น สมาธินทรีย์ที่ผสมกับวิริยินทรีย์ซึ่งบังเกิดขึ้นแล้วท่านกล่าวว่า เป็นโลกุตระทีเดียว จะมีแต่สติโดยไม่รู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ไม่ได้ หรือว่าท่านที่มุ่งหน้าที่จะให้เกิดสมาธิเสียก่อนและปัญญาจึงจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ ท่านอ้างว่า ต้องสงบเสียก่อน ซึ่งในมหาสติปัฏฐานสูตรแม้แต่จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ขณะที่จิตเป็นอกุศลคือประกอบด้วยราคะหรือโลภะ สติก็จะต้องระลึกรู้เพื่อละการยึดถือว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน ซึ่งข้อความทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะต้องสอดคล้องกันแม้ในข้อความที่ว่า ในพระสูตรนี้ศรัทธาสติและปัญญินทรีย์เป็นส่วนเบื้องต้น สมาธินทรีย์ที่ผสมกับวิริยินทรีย์ซึ่งบังเกิดขึ้นแล้วท่านกล่าวว่าเป็นโลกุตระทีเดียว กว่าจะถึงโลกุตระ จะต้องมีวิริยะ คือการระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เนืองเนืองบ่อยๆนี่เป็นลักษณะของวิริยะ ไม่ใช่ว่าหยุดพักผ่อนชั่วครั้งชั่วคราว เบื่อแล้วในการเจริญสติปัฏฐาน นั่นไม่ใช่ลักษณะของผู้ที่เข้าใจเรื่องการอบรมเจริญสติปัฏฐาน แต่ถ้าเป็นผู้ที่เข้าใจในการเจริญมรรคมีองค์แปด สติจะระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมด้วยรูปธรรม ขณะใดณสถานที่ใด ควรอบรมจนกระทั่งเป็นสติพละ เพราะเหตุว่าปัญญาที่เกิดร่วมกับสตินั้นสามารถที่จะรู้ว่าสภาพธรรมะนั้นๆเป็นแต่เพียงนามธรรมและรูปธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ถ้าวิริยะเป็นไป ไม่จำกัดกาลเวลาสถานที่ และก็สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมมากขึ้นย่อมมีความสงบจากการที่ยึดถือนามธรรมและรูปธรรมนั้นว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่ต้องการจะบรรลุมรรคผลนิพพานรู้แจ้งอริยสัจธรรม ตรวจสอบ การเป็นผู้เจริญมรรคมีองค์แปดของท่านได้นะคะว่าสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ทั้งทางตาที่กำลังเห็น ทางหูที่กำลังได้ยินทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ สุขทุกข์ อุเบกขาอทุกขมสุขเวทนาในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะสติระลึกรู้บ้างหรือเปล่า ขณะที่จำ รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ แม้ในขณะนี้สติระลึกรู้บ้างหรือเปล่า ถ้าปัญญายังไม่เกิด ยังไม่สามารถที่จะรู้ชัดว่าลักษณะนั้นเป็นแต่เพียงนามธรรม เป็นแต่เพียงลักษณะของรูปธรรม ก็ไม่รู้อริยสัจธรรม ไม่บรรลุมรรคผลนิพพานแม้ว่าท่านอาจจะคิดว่าท่านกำลังจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระอริยเจ้าหรือว่าบรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ตามความเป็นจริงแล้วเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าปัญญาไม่เจริญอบรมจนกระทั่งสามารถที่จะรู้ในลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ตามปกติ ในการที่กล่าวถึงเรื่องนี้นะคะก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้เห็นถึง สภาพธรรมะ ที่ละเอียดและก็เป็นของจริง สะสมเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเป็นปกติกับแต่ละท่านนี้เอง แต่ถ้า สติไม่ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏตามปกติตามเหตุปัจจัยนะคะ ก็ไม่ใช่สติที่มั่นคงไม่ใช่ปัญญาที่คมกล้า ท่านผู้ฟังได้ยินคำว่าอภิธรรม แม้แต่ในพระไตรปิฎกก็มีพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก กำลังโกรธมากๆเนี่ยค่ะ อภิธรรมหรือเปล่าคะ บังคับบัญชาได้ไหม ยับยั้งไม่ให้เกิดขึ้นได้ไหม ได้ยินแต่ชื่อ แล้วก็ได้ศึกษาเรื่องของอภิธรรม แต่ว่าอภิธรรมจริงๆทุกขณะที่สติระลึกรู้ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย ตามปกตินี่เองค่ะ กำลังเห็นเนี่ยค่ะบังคับบัญชาไม่ได้เพราะเหตุว่ามีปัจจัยให้เกิดเห็นแล้วเป็นอภิธรรม มีความไม่แช่มชื่นที่เกิดจากการเห็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ เกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัยเป็นอภิธรรมอีก เป็นอภิธรรมทั้งหมดนะคะคือเป็นธรรมะที่ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเพราะเหตุว่า ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน เป็นแต่เพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเท่านั้น มีชาวต่างประเทศท่านหนึ่ง เป็นผู้ที่สนใจในการเจริญวิปัสสนา และก็ได้ผ่านการปฏิบัติ หลายวิธี ในที่สุดก็เป็นผู้ที่ได้เข้าใจเรื่องของการเจริญมรรคมีองค์แปดการเป็นผู้มีปกติเจริญสติปัฏฐาน สามารถที่จะกล่าวชี้แจงอธิบายให้บุคคลอื่นฟังได้เพราะเหตุว่าตนเอง ได้เคยปฏิบัติวิธีต่างๆมาแล้วแล้วก็ได้ทราบว่าการพยายามภาคเพียรที่จะไม่รู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ตามปกติตามความเป็นจริงเพราะคิดว่าการที่จะพยายามไปรู้อย่างอื่น จดจ้องที่จะรู้บางนามบางรูปหรือว่าภาคเพียรที่จะทำสิ่งที่ยังไม่เกิดไม่ปรากฏ และเข้าใจว่าเป็นปัญญานั้น เพราะเหตุว่าเข้าใจว่าการที่สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมตามปกตินี้ไม่ใช่วิธีที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรม เพราะเรื่องของตัณหาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ละเอียด ถ้าไม่รู้จริงๆนะคะ ว่า ปัญญาที่จะละอวิชชาหรือกิเลส หรือความยินดีในนามในรูปได้ก็ด้วย สติระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมที่กำลังปรากฏตามปกติตามความเป็นจริงเท่านั้น ซึ่งเรื่องของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงก็ต้องเป็นจริงตามลักษณะของสภาพธรรมะนั้นๆ ซึ่งก็เป็นปกติในชีวิตประจำวันของแต่ละท่าน ขอกล่าวถึง ข้อความในสังยุตตนิกายสลายตนวรรคโยธาชีวสูตร ซึ่งมีข้อความว่า ครั้งนั้นแล นายบ้านนักรบอาชีพ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับคำของนักรบอาชีพ ทั้งอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆกล่าวกันอย่างนี้ว่า นักรบอาชีพคนใดอุตสาหะพยายามในสงคราม คนอื่นฆ่าผู้นั้นซึ่งกำลังอุตสาหะพยายามให้ถึงความตาย ผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสรชิต ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อย่าเลยนายบ้าน ขอพักข้อนี้เสียเถิด อย่าถามข้อนี้กับเราเลย แม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม นายบ้านนักรบอาชีพได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สดับคำของนักรบอาชีพทั้งอาจารย์และปาจารย์ก่อนๆกล่าวกันอย่างนี้ว่า นักรบอาชีพคนใดอุตสาหะพยายามในสงคราม คนอื่นฆ่าผู้นั้นซึ่งกำลังอุตสาหะพยายามให้ถึงความตาย ผู้นั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของเทวดาเหล่าสรชิต ในข้อนี้พระผู้มีพระภาคจะตรัสว่าอะไร ตอนนี้ท่านผู้ฟังทราบคำตอบแล้วใช่ไหมคะ